เห็นดาวทองสองสีรู้จริงแจ้งบ่เห็นสำแดงถึงพระบุตรา ว่าพระองค์ทรงธรรมอันล้ำเลิศลงมาบังเกิดณพระสุธา Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป นั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนบุตรทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิวรพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้าอาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดให้พระบุตรเพียงพระองค์เดียวผู้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้เป็นอิสระพ้นจากความเป็นทาสของบาปตั้งแต่นานมาแล้วด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่งลูกที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว เดชะพระนามของพระองค์ ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านมารู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม เยาวชนทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านชนะมารร้ายแล้ว เด็กที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงเธอ เพราะเธอได้มารู้จักพระบิดา ท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาข้าพเจ้าเขียนถึงท่าน เพราะท่านมารู้จักพระองค์ผู้ดำรงอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม เยาวชนทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านเป็นคนแข็งแรงและพระวาจาของพระเจ้าก็สถิตอยู่ในท่าน และท่านชนะมารร้ายแล้ว จงอย่ารักโลกและสิ่งที่อยู่ในโลกเลยถ้าผู้ใดรักโลก ความรักของพระบิดาก็ไม่อยู่ในตัวเขา เพราะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกได้แก่ความเมามัวในโลกีความโลภความอยากได้ทุกสิ่ง และความหยิ่งทะนงโอ้อวดในทรัพย์สมบัติ ล้วนไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลกทั้งสิ้น และโลกพร้อมกับความเมามัวในโลกีของโลกนั้น กำลังผ่านพ้นไป แต่ผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า จะดำรงอยู่ตลอดนิรันดร พระวาจาของพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความร้องขององค์พระเจ้า
ครอบครัวประชาชาติทั้งหลายจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดเชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรอของอ องค์พระเจ้า
จงนำของถวายและจงเข้ามาในท้องพระโรงของพระองค์จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อทรงสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ มนุษย์ทั่วแผ่นดินจงตัวสั่นเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เถิดเชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรักขององค์พระเจ้า
จงกล่าวแก่นานาชาติว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ปกครองพระองค์ทรงตั้งโลกไว้อย่างมั่นคงและจะคลอนแคลนมิได้พระองค์จะทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความยุติธรรมเชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดินได้เห็นความรักขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
วันศักดิ์สิทธิ์ทอแสงสว่างเหนือชาวเราแล้วมาเถิดนานาชาติเชิญมานมัสการพระเจ้าเพราะว่าวันนี้ความสว่างเจิดจ้าได้ลงมาเหนือแผ่นดิน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นประกาศกหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาเป็นบุตรหญิงของฟานูเอลจากเผ่าอาเซอร์นางชรามากแล้ว แต่งงานตั้งแต่ยังสาวอยู่กับสามี7 ปีหลังจากนั้นก็เป็นม่ายเวลานี้อายุ84 ปี ไม่ได้ออกจากพระวิหารเลยอยู่รับใช้พระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืน โดยจำศีลอดอาหารและอธิษฐานภาวนา นางเข้ามาในเวลานั้นพอดีขอบคุณพระเจ้าและกล่าวถึงพระกุมารให้ทุกคนที่กำลังรอคอยการไถ่กู้กรุงเยรูซาเล็มฟัง เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีปฏิบัติตามที่ธรรมบัญญัติของพระเจ้ากำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้ว ก็กลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้นทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และพันสถานของพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
มีคำกล่าวหนึ่งของนักบุญ ออกัสตินที่น่าประทับใจก็คือว่า นักบุญ มีอดีต แต่คนบาป มีอนาคต นักบุญแต่ละองค์ที่เจริญชีวิตบนโลกใบนี้ แน่นอนมีเรื่องราวแล้วก็มีอดีตที่ บางครั้งก็ผิดพลาดด้วย แต่เราทุกคนที่มีความผิดพลาดบกพร่อง หรือพูดรวมๆก็คือคนบาปนั่นเอง ก็มีอนาคต ที่พ่อพูดแบบนี้เพราะว่าทุกๆเรื่องราวของการประสูติของพระเยซูเจ้ากับฉากชีวิตของผู้คนที่เตรียมพบกับพระเยซูเจ้า ก็พบว่าทุกคนก็ต้องชำระบาปของตนเอง ทุกคนก็เตรียมตัว ในขณะที่เตรียมตัว ก็ต้องแก้ไขข้อบกพร่อง จึงเป็น โอกาสที่ดีที่เราจะกลับมารำพึงถึงชีวิตทุกๆวันของเรา ที่จะต้องรับพระองค์เข้ามาในชีวิตเรามีอนาคตที่ดีนั่นก็คือการกลับใจทุกวัน บทอ่านจากบทจดหมายของนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่งในวันนี้ก็จึงพูดถึงทุกๆคน พูดถึงพ่อบาปของเราที่ได้รับการอภัยจากการประสูติของพระองค์ พูดถึงเรื่องราวของทุกชนชั้นทุกระดับทั้งเด็กทั้งเยาวชน หรือว่าทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้จึงเป็นโอกาสที่เราหวนกลับมาทบทวนแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงอธรรมวารพระคริสตสมภพแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยู่ในวันที่30แล้ววันท้ายๆของปียิ่งจะเป็นโอกาสดีถึงคำที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้มาประสูติให้เพื่อเราทุกๆคน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณารับของถวายจากประชากรของพระองค์เพื่อศีลศักดิ์สิทธิ์นี้จะได้ช่วยให้เขาได้รับพระพรตามที่เขาแสดงความศรัทธาเชื่อมั่นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าการที่พระองค์ท่านทรงบังเกิดในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ทำให้มนุษย์หลุดพ้นสภาพการเป็นทาสขณะที่พระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ผู้อ่อนแอก็ทรงบันดาลให้มนุษย์ผู้รู้ตายได้รับศักดิ์ศรีสูงส่งทั้งจะได้ดำรงชีวิตสถิตสถาพรร่วมกับพระองค์ด้วยดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาล <coughs> ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวม ทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกและบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้กันผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อ ในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
อาเมน กับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
แก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีส่วนร่วมรับศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ขอให้พลังของศีลศักดิ์สิทธิ์บังเกิดผลในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อการรับพระพรจากพระองค์จะได้ช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหมาะสมที่จะได้รับพระพรเพิ่มขึ้นอีกด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด พิธีมิสาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า 370 จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ว่าทรงท่านกษัตริย์เกิดใหม่ ความการุณพระคุณแผ่ไป ให้โลกนี้มีสุขเมตตา ทูตชาร่วมกับทูตสวรรค์จงพร้อมกันยินดีปรีดา ร่วมร้องเพลงและ